สวัสดีครับ กลับมาพบกับเซย่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ทำไปคลิปที่แล้วภาค 12 ปราสาทนะฮะ ก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะ ก็เลยมาทำภาคต่อแล้วกันนะฮะ จริงๆแล้วในมังงะเนี่ยมันจะเป็นภาคโพไซดอนนะครับ แต่ว่าเหมือนกับเนื้อเรื่องมันค่อนข้างน้อยนะฮะ ทีนี้ในพอทำเป็นอนิเมะเนี่ยเดี๋ยวมันจะสั้น เขาก็เลยไปทำภาคแอสการ์ดขึ้นมา คั่นเอาไว้ก่อนนะฮะ ซึ่งแอสการ์ดนี่ เท่าที่นับจำนวนตอนนะมันเยอะเยอะกว่าภาคโพไซดอนอีกนะ เหมือนก็เป็นภาคหลักเลยแล้วโพไซดอนนี่แป๊บเดียวเองอะแล้วก็จบแล้วก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวทำแยกแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาฟังวีรกรรมของเด็กชายเซย่ากับผองเพื่อน มันนะ ก็แสบสันท้าตีท้าต่อยไปทั่วเหมือนกันนะ ไปฟังกัน
ตืดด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 ืด เปิดเรื่องมาที่ดินแดนอัสการ์ดที่ไม่ใช่ดินแดน หากแต่เป็นผู้คน
ปุ๋ย
โพลาริสฮิลดาผู้นำเมืองหนาวกำลังอธิษฐานต่อหน้าเทพโอดินผู้ยิ่งใหญ่ แต่แล้วน้ำทะเลก็แตกกระจาย พร้อมด้วยเสียงที่ลอยเข้ามาในหัวของฮิลดาว่า
เจ้าจงไปครอบครองพื้นพิภพและแซงจูรี่แทนอาเทนาซะ
ฮ่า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 ฮิลดาผู้แสนดีไม่อาจทำใจไปตบตีแย่งชิงแผ่นดินได้ก็เลยปฏิเสธไปแต่เสียงนั้นไม่ยอมก็ซัดสาดน้ำใส่ฮิลดาจนสลบเหมือดและตื่นมาพร้อมกับแหวน หลังจากนั้นฮิลดาก็ได้ปลุกนักรบ God Warrior ทั้ง7ขึ้นมา ฮิลดาชิงเปิดเกมก่อนส่งมิซาซิดไป on tour ตามล่าหาอาเทนาซิดด้วยความที่อยากลองของก็เลยไปเที่ยวที่12ปราสาทแต่อนิจจาท่านมูหายไปไหนไม่รู้อันเดบารันเลยรับเคราะห์ไปโดนมิซาซิดจัดการไปอย่างง่ายดายหลังจากจัดการไปได้หนึ่งปราสาทแล้วแทนที่จะจัดการที่เหลือให้หมด มิซาซิดบอกว่าเอาแหละแค่นี้แหละพอแล้วกูน่าจะเก่งแล้วแหละ
ว่าแล้วก็เดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปได้พบกับเด็กหนุ่มทั้งห้าที่เดินอ้อล้อกับอาเทนาอยู่มัดเดียว เก็บหมดเลย แล้วก็เตรียมตัวที่จะสังหารอาเทนาแต่ว่า ไม่ทันได้แดกหรอกครับเพราะว่าพระเอกของเรามาแล้ว เซย่าพุ่งกระโจนลงมาจากหลังคาแล้วหลังจากอวดดีอวดเก่งพูดจาปะฝีปากกันไปได้สักพักหนึ่งก็ได้เวลาบวกกันแต่ว่าบวกก็ยังไม่ทันรู้เรื่อง เหล่าบอลเซนก็ดาหน้ากันออกมาครบ5คน มิซาซิดเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวกูกลับก่อน ว่าแล้วอาเทนาก็เลยบอกว่าก
ลับไปบอกท่านฮิลดาของท่านด้วยนะว่าเดี๋ยวขอข้าไปตัดเตรียมตัดเล็บเป็นฟันปลาก่อนและเดี๋ยวเจอกันแน่นอนหลังห้องส้วมนะ
หลังจากตระเตรียมแผนการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เด็กหญิงซาโอริก็พาเพื่อนๆไปทัศนศึกษาที่แอสการ์ดโดยมอบหมายให้เฮียวกะแอบเข้าไปสืบความลับ
แต่ไอ้บ้านี่ดันโดนจับได้
โชคดีที่ได้เฟรย่าน้องสาวของฮิลดามาช่วยไว้ ว่าแล้วทั้งคู่ก็หนีออกมาด้วยกันโดยมีความเข้าใจผิดว่า
เฮ้ยโยกาแกพาท่านเฟย่าหนีออกไปได้ยังไงฮะแกเอาท่านเฟย่าคืนมาเดี๋ยวนี้นะชะเอิงเอย
เนื่องจากปกติฮิลดาจะเป็นผู้นำอธิษฐานให้น้ำแข็งละลายช้าลง แต่เมื่อฮิลดาเลิกทำพิธี น้ำแข็งขั้วโลกก็เริ่มละลายเร็วขึ้น เด็กหญิงซาอุริเลยเสียสละเอาตัวเอง ไปยืนอธิษฐานแทนเพื่อให้น้ำแข็งละลายช้าลง
แล้วก็ให้เด็กมอต้นทั้ง 5 วิ่งไปบวกกับเจ้าถิ่นเพื่อที่จะได้นำโอดีนซัฟไฟร์ที่อยู่ใน God Robe ทั้ง 7 มารวมกัน เพื่อจะได้จัดการพาเอาแหวนนิเบลุงเกนออกมาให้ได้
God Warrior คนแรกที่ออกมาบวกกับไอเด็กมอต้นคือทอ
ไม่ใช่ตัวนี้
ทอคนยักษ์ผู้ใช้ขวาน แต่เซย่าบอกว่า
ขนาดเด็กมหาลัยกูยังบวกมาแล้วแค่นี้ไม่ขนานามือกูหรอก
เซย่าก็พุ่งเข้าไปบวกไม่ได้สนหูสนตู้อะไรทั้งสิ้น โดนทุบแล้วทุบอีกทุบแล้วทุบอีก แต่แน่นอนครับว่าเซย่าคือพระเอก ไม่ว่าจะล้มไปกี่ครั้งเขาจะลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แล้วก็ต่อยกับมัน ต่อยกับมัน และในที่สุดเซย่าก็ชนะและได้โอดินซัฟไฟร์เม็ดแรกมาไว้ในครอบครอง คู่ที่2ชิลิว vs เฟนลิว ลูกหมาป่า เป็นการฟัดกับหมาที่หนุกหนานมาก เด็กชายบัตรมังกรต่อสู้กับเฟนลิวด้วยความยากลำบาก
เพราะฝูงหมาป่ามันเกะกะเหลือเกิน
แถมสู้ไปสู้มา ชิลิวก็โดนเฟนลิว
ข่วนหนังตาจนเลือดโชกมองแทบไม่ชัด เอาอีกแล้วเหรอมึงมีปัญหากับสายตาตลอดเลย
ชิลิวต่อสู้ด้วยความยากลำบาก
ไม่รู้จะทำยังไงดีโว้ย
สุดท้ายหันไปเห็นภูเขาน้ำแข็งตัดสินใจต่อยทำลายภูเขาน้ำแข็งแม่งเลย
ให้น้ำแข็งแม่งหล่นลงมา หิมะถล่มลงมาซัดซะเฟนลิวตายห่ากับฝูงหมาป่าเรียบร้อย ส่วนชิลิวรอดเพราะว่ายังไงซะก็เป็นพวกพระเอก
คู่ที่ 3 ศึกชิงรักหักสวาทเฮียวกะ vs ฮาเกน ฮาเกนเป็นคนสนิทของเฟรย่ามาตั้งแต่เด็ก เมื่อเติบโตขึ้นมาทั้งคู่มีความสนิทสนมกันเป็นพิเศษ และเมื่อเฮียวกะพาเฟรย่าหนีไปอย่างนี้ทำให้ฮาเกนโกรธแค้นเป็นที่ยิ่งนัก
แล้วทั้งคู่ก็ได้มาเจอกัน
ฮาเกนเป็นผู้ที่ฝึกวิชาในบ่อลาวาที่ซ่อนอยู่ในภูเขาน้ำแข็ง
ครับก็ตามนั้นเขาว่างั้นนะ
ฮาเกนเลยใช้ความชำนาญพื้นที่ หลอกล่อให้เฮียวกะหลงเข้ามาในบ่อแมกมาเฮียวกะผู้ที่เกิดมาอยู่ในเมืองหนาวและฝึกวิชาในเมืองหนาวมาตลอด เจอเข้าไปอย่างนี้
ระทวยสิครับระทวย
เฮียวกะเสียเปรียบถูกซัดจนหงายเอิงเคิงอีหนูเฟรย่าที่รู้ข่าวจากกิกิก็ตกใจไม่อยากให้กิ๊กเก่ากับกิ๊กใหม่ตีกันเลยวิ่งมาห้ามทัพเมื่อมาถึงเห็นเฮียวกะกำลังจะโดนโยนลงบ่อ ก็เลยมาห้ามไว้เจ้าหนุ่มฮาเกนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่อาจจะทนได้งั้นขอข้าตัดสินชี้ชะตากับแกละกันอีหนูเฟย่าก็เอาตัวมาขวางฮาเกนทำอะไรได้ครับนอกจากอ๋อเจ็บ มันเจ็บจริงๆเลย ว่าแล้ว เฮียวกะก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ท่าไม้ตาย ฉันขอจัดการนายแล้วกันนะไม่รอคำตอบด้วยทุยคนละเรื่องว่าแล้วก็ซัดฮาเกนลงไปหมอบและได้โอดินซับไฟมาอีกเม็ดหนึ่ง คู่ที่ 4 เด็กชายชุนก็เดินเรื่อยๆมาเลียงๆแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงบรรเลงมาในที่สุดก็ได้พบกับเด็กม.ปลายที่ชื่อมีเมเอกดนตรีสากล มีเมบอกว่า donate มาสิแล้วเดี๋ยวฉันจะให้ขอเพลงได้นั่นมันไม่ใช่แล้ว ชุนบอกว่าส่งโอดินซับไฟมาให้ฉันเถอะมีเมบอกว่าอยากได้มึงก็เข้ามาสิว่าแล้วก็เกิดการตุ้ยเลงเต่งตุงตุ้เรงเต่งตุงกันต่อสู้กันไปต่อสู้กันมาอันนี้จ้าชุนที่ทุ่มหมดหน้าตักแล้วแต่ก็ไม่สามารถโค่นมีเมลงไปได้จนสุดท้ายก็ต้องใช้ skill พิเศษที่มีเขาเพียงคนเดียวที่มีเท่านั้นก็คือ พี่ฮา ฟินิกอิคิโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็มาช่วยน้องชายพร้อมกับบอกมีเมว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการแกให้เด็กมันดู อิคิแม้จะเก่งแต่ก็เพิ่งทำบัตรประชาชนได้ไม่นานการจะคว่ำเด็กม.ปลายสักคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเด็กเอกดนตรีสากลช่างน่ากลัวเสียเหลือเกินการต่อสู้เป็นไปอย่างดูเดือดเลือดพล่านอิคิเหมือนจะเสียท่าโดนสายพินลัดตุ้งแงวตุ้งแงวตุ้งแงวแต่ก็สามารถดิ้นหลุดมาได้จนสุดท้ายเหลือแต่ลองจอนแล้วเข้าบวกกัน หมัดประสานหมัดศึกตัดสินและแล้วผลก็ออกมา ฟินิก win อิคิเป็นฝ่ายชนะและแล้วก็ได้โอนินซับไฟ เม็ดที่ 4 มาไว้ในครอบครอง มาลีนที่เป็นห่วงเซย่าก็ได้เดินทางตามมาที่แอสการ์ดและได้ปะเข้ากับอัลเบลิส เกิดการต่อสู้กันขึ้นอัลเบลิสใช้กลโกงจนสามารถขังมาลีนไว้ในอัญมณีสีม่วงได้ เซย่าตามติดเหตุการณ์มาพบเข้าก็เข้าต่อสู้กับอัลเบลิสและก็ทำท่าว่าจะชนะได้ง่ายๆซะด้วยนะเซ อัลเบลิสก็เลยเล่นกลโกงบอกว่าถ้าแกจะกำจัดฉันละก็ ถ้าฉันตายไปจะไม่มีใครสามารถปลดปล่อยคนที่อยู่ในอัญมณีได้นะแกจะทำได้เหรอฮ่าฮ่าฮ่าเซย่าก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรอัลเบลิสก็เลยเพลี่ยงพล้ำโดนอัดตุยาตุยาตุยาแล้วก็จับผนึกไว้ในผลึกไปซะอีกคนหนึ่ง เฮียวกะเหยื่อรายใหม่เดินทางมาณจุดเกิดเหตุทันที แล้วก็ได้เห็นว่าอ้อเกิดอะไรกันขึ้นนี่แน่นอนครับอัลเบลิสก็เล่นลูกไม้บอกเฮียวกะเช่นเดียวกับที่บอกเซย่าแต่เฮียวกะด้วยความที่เชื่อมั่นในตัวเพื่อนเหลือเกินว่าเพื่อนกูเนี่ยอึดยังไงก็ไม่ตายซะง่ายๆหรอกว่าแล้วก็พุ่งเข้าบวกกับอัลเบลิสทันที อัลเบลิสที่เห็นว่าค้ำคูก็ไม่ได้ผล ใช้ดาบไฟกับมันก็ไม่ได้ผล ก็เลยคิดแผนใหม่ขึ้นมาอีก แผนเยอะจริงๆ ไอ้หนุ่มคนนี้ ว่าแล้วอัลเบลิสก็ล่อฮิวกะ วิ่งตุรุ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 ตามเข้าไปในป่า แล้วก็ใช้วิชา ควบคุมธรรมชาติ ให้เด็กชายเฮียวกะต้องต่อสู้กับป่าไม้ด้วยความยากลำบาก โดนไม้นวดสน่วมท่วมตัว และแล้วพระเอกของเรื่องก็โผล่มาช่วยอีกครั้ง นั่นก็คือชิลิวอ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 ิวนั่นเองเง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 ง ชิลิวเปลี่ยนตัวกับเฮียวกะลงสนามไปฟัดกับป่าไม้แทน แต่ก็ทำท่าว่าจะสู้ไม่ได้ บัดนั้นเอง ท่านผู้เฒ่าโดโกก็ได้ส่งกระแสจิตมาบอกว่า
ชิริวเจ้าจงอยู่นิ่งๆเป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ
ชิลิวอยู่นิ่งๆ อัลเบลิสก็ซัดไม้ตายใส่ พอชิลิวจะกระดิกขึ้นมาสู้ต้นไม้ก็ทุบต่อ ผัดกันนิ่ง ผัดกันทุบ ผัดกันนิ่ง ผัดกันทุบอยู่ จนชิลิวเริ่มรู้สึกแล้วว่า ใช่แล้วเราจะใส่ชุดคลอสอยู่อย่างนี้ทำไมล่ะ ในเมื่อเราถอดคลอสแล้วเราจะแข็งแกร่งขึ้น ว่าแล้วชิลิวก็ถอดคลอสฟอร์มอยู่นิ่งๆ ให้อันเบลิสปล่อยท่าไม้ตายใส่ และแล้วชิลิวก็ได้จังหวะซัดท่าไม้ตายมัดมังกรถล่มโลซันสวนกลับไปแลกกันแบบหมัดต่อหมัด แน่นอนครับ ชิลิวเมื่อถอดคลอสแล้วเขาจะเป็นอมตะ เขาคงไม่ตายง่ายๆนะฮะอัลเบสก็พ่ายแพ้ไป และแล้วโอดินซับไฟเม็ดที่ 5 ก็ได้มาแล้ว อีก 2 เม็ดเท่านั้นเอง และแล้วเด็กชายชุนก็เดินทางมาถึงวังวาฮลา และได้พบกับเซย่าและเฮียวกะที่นั่น และศัตรูที่รอเขาอยู่ในวังวาฮลาก็คือมิสซาซิดนั่นเอง ได้เวลานัดล้างตาของชุนกับซิดแล้ว เพราะว่าชุนเองก็ยังเก็บแต้มไม่ได้สักคนเลย เลยให้เซย่ากับเฮียวกะล่วงหน้าไปก่อน ตัวเขาเองจะขอจัดการซิดให้ได้ด้วยตัวของตัวเอง ทางด้านเซย่ากับเฮียวกะที่ล่วงหน้าไปก่อน ก็เจอกับปราสาทที่ถล่มลงมา ขวางทางไว้เฮียวกะก็เลยเปิดช่องลมข้างๆ ปรากฏว่าลมเย็นก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยก็เหนื่อยนะ นอนพักกันสักหน่อยละกันพวกเรา ตัดกลับมาที่ชุน ชุนพุ่งเข้าบวกกับมิซาซิดทันที แต่ว่าโซ่ของชุนกลับทำอะไรซิดไม่ได้เลย การต่อสู้เป็นไปยังดูเดือดเลือดพล่าน ชุนเป็นฝ่ายที่ดูจะเสียเปรียบมากกว่า แต่แล้วชุนก็คิดได้ว่าน่าจะใช้วิธีเดียวกับชิลิว เพราะว่าชุดคลอสอาจจะข่มพลังของเราไว้ ว่าแล้วชุนก็ถอดชุดคลอสออก แล้วก็ปลดปล่อยพลัง Nebula Stream ออกมา แล้วก็กดดันจนสุดท้ายกลายเป็น Nebula Storm ระเบิดใส่มิซาซิดจนมิดดาม เมื่อซิดพ่ายแพ้ไปก็ได้เวลาที่เงาปริศนาจะปรากฏกายออกมาแล้ว เขาก็คืออัลกอบัตหรือเงาของซิดนั่นเอง ไชน่าและชุนร่วมมือกันก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับอัลกอบัตได้เลย โอ้ เก่งเทพซะเหลือเกิน และแล้วก็ได้เวลาที่วิหกอมตะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ศึกคนน้องจบไปกลายเป็นศึกคนพี่แทน อิคิพุ่งเข้าบวกกับเอากอบัตแบบยังดุเดือดเลือดพล่าน แต่ดูแล้วอิคิก็เหมือนจะสู้บัตไม่ค่อยได้อีก โอ้ พวกบันเซนทำไมมันดูมันอ่อนแอกันเหลือเกิน ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วด้วยพลังแห่งพี่น้องความรักที่มีให้กัน ก็ทำให้อิคิมีพลังฮึดแล้วก็ต่อสู้กับบัตอุ้ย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 จนในที่สุดก็สามารถเอาชนะบัตลงไปได้แบบสะบักสะบอมเหลือเกิน หลังจากที่บัตยอมแพ้แล้ว จู่ๆซิดก็ลุกขึ้นมาและล็อกอิคิไว้พร้อมกับบอกว่าจัดการมันเลยครับพี่ บัตที่ลังเลอยู่ไม่อาจที่จะปล่อยหมัดใส่ได้เพราะรู้ว่าน้องจะได้รับลูกหลงไปด้วย สุดท้ายบัตก็ วางมือ มิซาซิดล้มลงและบัตก็พาร่างของซิด ออกไปนอกวัง โอดินซัฟไฟ6 เม็ด ทางด้านเฮียวกะที่หลับจนอิ่มเต็มที่แล้วก็ลุกขึ้นมา แล้วระเบิดพลังคอสโมทำลายซากที่ออกมาขวางทางจนเกลี้ยงทางเดินโล่งเดินโปร่งสบายเชียว และบอกเซย่าว่าให้นำไปก่อน และเดี๋ยวฉันจะตามไป เซย่าก็กระซกกระแซกกระซอกกระแซกมาจนถึงลานรูปปั้นของโอดิน และแล้วเขาก็ได้พบกับ God Warrior คนสุดท้ายที่รอเขาอยู่แล้ว นั่นก็คือ ซิกฟรีดนั่นเอง เซย่าพุ่งเข้าใส่ซิกฟรีดด้วยคิดว่ามันจะง่าย แต่อนิจจาไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามแต่เซย่าไม่สามารถสู้ซิกฟรีดได้เลย เพราะผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกิน เซย่าโดนปู้ยี่ปู้ยำปู้ยี่ปู้ยำ หมอบกระแตไป และแล้วคนที่จะสู้กับซิกฟรีดคนต่อไปก็ปรากฏกายขึ้นมา เขาก็คือฟินิกซ์อิคินั่นเอง อิคิพุ่งเข้าใส่กับซิกฟรีดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทุ่มกำลังทั้งหมดที่ตัวเองมี แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรซิกฟรีดได้เลย ร่วงไปซะอีกตัวหนึ่ง แล้วเซย่าก็ลุกขึ้นมาให้ซิกฟรีดอัดเล่นฆ่าเวลา แล้วก็ร่วงลงไปอีกทีหนึ่ง ในที่สุดพระเอกตัวจริงก็โผล่มาแบบไร้ชุดคลอสชิริวนั่นเอง ชิริวพุ่งเข้าไปสู้กับซิกฟรีดที่เหมือนจะสูสีดูดี แต่แล้วชิริวก็พูดออกมาว่า ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถชนะแกได้ แต่อย่างน้อยๆฉันจะต้องหาจุดอ่อนของแกให้เจอ เพื่อที่จะให้เซย่าจัดการกับแกให้ได้ และแล้วชิริวก็หาจุดอ่อนของซิกฟรีดเจอ ซึ่งจุดอ่อนของซิกฟรีดก็คือจุดอ่อนเดียวกับชิริวนั่นเอง เซย่ารู้แล้วหลังจากนั้นเซย่าก็ลุกขึ้นมา แล้วก็ ด่าซิกฟรีดไปว่าไอ้ผู้ใหญ่รังแกเด็กเอ้ย ไม่ใช่ ว่าแล้วเซย่าก็ต่อยหมัดดาวตกใส่ซิกฟรีดทันที ไม่น่าเชื่อครับ หมัดโดนเข้าไป แต่ว่ายังไม่สามารถทำอะไรซิกฟรีดได้ซิกฟรีดยังคงลุกขึ้นมา และบอกว่าแกไม่มีแรงพอที่จะทำอะไรข้าได้แล้ว แกแพ้แล้ว แต่แล้วเซย่าก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เพื่อนๆทุกคนลุมส่งพลังมาให้ทำให้เซย่ายืนหยัดขึ้นมา ขออีกแค่หมัดเดียวเท่านั้น แล้วเซย่าก็เร่งพลังคอสโมและต่อยหมัดสุดท้ายใส่ซิกฟรีด และแล้วเซย่าก็สามารถชนะซิกฟรีดได้ ในขณะนั้นเองไซเลนโซเลนมาริเนอร์ของเจ้าสมุทรโปไซดอนก็ได้ออกมาแฉความจริงทั้งหมดให้ฟัง หลังจากที่ซิกฟรีดได้ยินแล้ว ได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วโปไซดอนเป็นคนชักใยฮิลดาอยู่เบื้องหลัง ซิกฟรีดจึงตัดสินใจควักพุงตัวเองเอาโอดินซัฟไฟร์ออกมาให้กับเซย่าแล้วเดินหันหน้าเข้าไปบวกกับไซเลนทันที ซิกฟรีดเดินเข้าหาไซเลนไม่หวั่นแม้ว่าไซเลนจะใช้ท่าไม้ตายอะไรใส่ก็ตาม ซิกฟรีดบอกไซเลนเพียงว่ามามะมามะขอให้ข้าได้แสดงความรักกับเจ้าซะหน่อยว่าแล้วซิกฟรีดกระโดดเข้าไปสวมกอดไซเลนมับเข้าให้ แล้วก็บอกไซเลนว่ามาเดี๋ยวฉันจะพาเธอลอยล่องไปสู่อวกาศ แล้วทั้งคู่ก็ลอยหายขึ้นไปหายหายขึ้นไป บัดนี้เหลือเพียงฮิลดาและเซย่าจะทำการต่อสู้กัน เซย่าเกิดข้อสงสัย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้โอดินซัฟไฟร์ทำยังไงต่อ จึงถามฮิลดาว่าคุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ ฮิลดาบอกว่าตลกละมึงตลกละมึง แม้จะไม่มี God Warrior แล้ว แต่ฮิลดาเองก็เก่งกาจเหลือทน เล่นงานเซย่าซะสะบักสะบอม แม้เพื่อนๆที่นอนแดดิ้นอยู่กับพื้นก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะกำบัง ให้เซย่ากระเสือกกระสนไปที่หน้าวิหาร และแล้วในที่สุดผลก็สำเร็จ โอดินซัฟไฟร์ลอยขึ้นไปที่รูปปั้น แล้วก่อเกิดเป็นโอดินโลบออกมาสวมใส่ร่างกายเซย่า คราวนี้แหละคงน่าจะชนะแล้ว แต่อนิจจาไอ้หนูมอต้นอย่างเซย่าไม่เคยฟันผู้หญิงทำให้ไม่กล้าฟันกลัวเขาจะเป็นอะไรไป โอ้พี่มหาลัยคนนี้เขาก็สวยซะด้วยสิ ด้วยความที่ผ่านโลกมาน้อยสุดท้ายโอดินเลยบอกว่า มึงฟันฟันไปเหอะเดี๋ยวกูช่วย เซย่าจึงตัดสินใจเอาวะฟันก็ฟัน ฟันฉับลงไป และแล้วแหวนนิเบลุงเกิลก็หลุดออกมาและแตกสลาย ฮิลดาได้สติกลับคืนมา แล้วเธอก็ขึ้นไปที่แท่นบูชา เริ่มขอพรสวดอธิษฐานทำให้น้ำแข็งเริ่มกลับคืนสู่สภาพ น้ำเริ่มละลายน้อยลง แล้วเด็กหญิงซาโอริก็ปลอดภัยอีกครั้ง แต่อนิจจาอยู่ๆก็เกิดอุทกภัย คลื่นซัดสาดมาอมร่างเด็กหญิงซาโอริหายวับไปต่อหน้าต่อตาเด็กมอต้นทั้งหลาย โพไซดอนเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว แก๊งเด็กมอต้นผู้ผ่านโลกมาน้อย เขาจะทำยังไงกันต่อไป โพไซดอนจะปล่อยให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเข้าไปได้ไหม พวกเขาจะไปแถวรัชดาถูกหรือไม่ โปรดติดตามได้ในภาคต่อไปครับ